หีไม่เคยเหม็นสำหรับผม ขอเพียงได้สูดดมคงจะหอมจนชื่นใจ เออ จะจูบเบาๆแล้วค่อยดม จะสูบเชยชมให้ขึ้นตา โอ้ที่รักจ๋าผมยอมพลีทั้งกายเพื่อได้กลิ่น เริ่มติดมันเข้าแล้วสิเรายิ่งสูดมัวเมายิ่งบ้าบิ่น กลิ่นกามตัณหามันช่างหอม ยอมรับว่าดีต่อใจ ลิ้มรสขี้เหงื่อไคลไคลมันแค่เรื่องธรรมดา ไม่ต้องขัดเขินเขินแง้มช่องรูระหว่างขา ขอรับพลังกลิ่นหี หีไม่เคยเหม็นสำหรับผม หลงในความหมักหมมมันหอมเสียจนทนไม่ไหว หีไม่เคยเหม็นสำหรับผม ขอเพียงได้สูดดมคงจะหอมจนชื่นใจ สบายสบายปล่อยให้สารในร่างกายได้คัดหลั่ง เป็นมนต์ดำยิ่งกว่าคาถาใดมาสะกด ให้ลมลิ่มลงลิ้นรัว จุดรวมความเสียวขี้เยี่ยวกระจาย ยอมรับว่าดีต่อใจ ลิ้มรสขี้เหงื่อไคลไคลมันแค่เรื่องธรรมดา ไม่ต้องขัดเขินเขินแง้มช่องรูระหว่างขา ขอรับพลังกลิ่นหี หี หีไม่เคยเหม็นสำหรับผม หลงในความหมักหมมมันหอมเสียจนทนไม่ไหว หีไม่เคยเหม็นสำหรับผม ขอเพียงได้สูดดมคงจะหอมจนชื่นใจ เย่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  เย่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 เย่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 